อ้าว คันนี้ครับไม่ได้หากันได้ง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นท่านเป็นนักสะสมรถสายวินเทจแล้วแล้วก็ท่านก็ต้องรู้อยู่ไอ้สองร้อยทับแปดรุ่นนี้มันเป็นรถโบราณครับ ปีหนึ่งเก้าหกแปดครับ ไอ้ตาตั้งเนี่ยนะครับ ก็รถมันไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่ล่ะ ป๋าเข้าไปจะห้าสิบปีอยู่แล้วรถนะครับ มันแล้วคันนี้นี่เขาทำมาสภาพดูดีนี่สีเขียวตัวนี้นี่ แม่สมัยนี้มันก็ไม่ได้หาทำกันได้ง่ายๆนะกระยางขอบขาวนะครับ กระจกมองข้างก็ดูเนี่ยยังเป็นแม่รุ่นคลาสสิกอยู่เลยนะครับ คันนี้สายสะสมนะครับ มีทุนทรัพย์ ก็ ไม่ควรพลาดนะ แต่ว่าก็ไปดูกัน เขาเปิดมาก็เปิดราคามาไม่เลวอยู่แล้วครับ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทครับ Mercedes-Benz ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งสี่ทับแปด นะครับ ปี หนึ่งเก้าหกแปด ครับ เทียบกับอายุอานามแล้วก็มูลค่าทางสังคมมาแล้วนะครับ มูลค่าทางสังคม มูลค่าทางจิตใจ โอเคไหมล่ะ เครื่องก็ โอ้โห โครเมียมด้วยเว้ย โอ้ผมว่าคันนี้ไม่ค่อยได้ขับเยอะหรอก เน้นจอดสะสมเนี่ย เบาะยังกริบอยู่เลย คือเบาะเดิมหรือทำมาใหม่ก็แล้วแต่เลยนะครับ โอ้โห แต่ยัง เนียบมากนะครับ ก็ ก็ดูแล้วเจ้าของเขาก็รักษาโอ้โห พวงมาลัยยังของเดิมเลยนะ สภาพดีครับผม เอาเป็นว่ารถคันนี้มันต้องสายเก็บจริงๆแหละ คนรักรถจริงๆเนี่ยซื้อไปเก็บซื้อไปสะสมนะแทบจะกอดกันทุกวันนอนกันมันเลยนะครับนะ อ้าว สนใจก็ติดต่อไปตามลิงก์ด้านล่างครับผมไปเจอกับผู้ขายตัวจริงนะครับ ผมช่วยประสานงานให้ท่านได้เจอกันเนาะ ถ้าลิงก์ไปแล้วเจอเบอร์ก็โทรไป ไม่เจอเบอร์ก็พิมพ์ไปถามนะครับ คันนี้ยังไงผมก็เชื่อว่าสภาพมันดีแน่นอนนะครับ นัดติดต่อกันดู ขอให้โชคดีกับรถคันนี้ครับ สวัสดีครับ